สาวสวยน้องใหม่มาแรงในนาทีนี้ค่ะสำหรับพี่ลีน่าแล้วก็น้องหมิวค่ะ ที่ตอนนี้ผลงานซีรีส์นะคะ รักสุดท้าย My Safe Zone กำลัง on air อยู่ ซึ่งก็ต้องบอกว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีมาก ๆ เลยทีเดียวนะจ๊ะ จนมีแฟนคลับค่ะเข้ามาอยู่ในด้อมขอสมัครเป็นชาวกัมเบอร์แบร์กันด้วย เยอะเลย แล้วต้องบอกว่าโอ้โห มันฟินเนาะเวลาได้ดูได้เห็นน้องๆ แบบแสดงคู่กันนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของทั้งคู่ด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะ ของพี่ลีน่าแล้วก็น้องหมิว ซึ่งเขาเกิดวันเดียวกัน เอาสิเออนะคะ ซึ่งพี่ลีน่าเนี่ยอายุครบ ยี่สิบหก ปีค่ะ ส่วนน้องหมิว ยี่สิบสี่ ปีจ้ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่เขามีการให้ของขวัญวันเกิดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ พี่ลีน่าเนี่ยให้ภาพวาดกับน้องหมิวค่ะทุกคน ซึ่งต้องบอกว่ามันพิเศษมากๆ เพราะว่าเป็นชิ้นเดียวในโลกนะ ที่ดีไซน์ด้วยตัวเองเลยค่ะ ส่วนน้องหมิวนะก็ได้มีการเรียกว่ามอบช่อดอกไม้ให้กับพี่ลีน่า น้องก็คือตั้งอกตั้งใจมากนี่ เออ นะคะ ก็มีดอกลิลลี่แล้วก็ดอกไฮเดรนเยียอยู่ในนั้นค่ะ เป็นภาพวาดน่ารักไหม เออ นี่เป็นดอกไม้ เอ้าจะเอาอันไหนก่อนเนี่ย <laughs> จะพูดไม่ถูกแล้ว <laughs> อ่านี่ค่ะ เป็นภาพวาด สวยๆเลยที่แบบตั้งอกตั้งใจทำเพื่อน้องคนนี้ แล้วรูปภาพน่ารักเนาะ <laughs> ไปหา artist มาเอง อืม ต้องเป็นคนนี้เท่านั้น
อืม
เอ อ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ จากที่ทำมาหรือใด ๆ มาคือ ก็เป็นน้องหมิวหมดเลยนะ
ครับ
ใช่ไหม ทุกอย่างที่น้องหมิวชอบอยู่ในนี
อ้า
พี่ลีน่าอยู่ตรงไหนอ่ะ <laughs> พี่ลีน่าอยู่ข้างบน พี่ลีน่าอยู่ตลอด เออ นะคะอ่ะส่วนคนพี่ก็ได้ดอกไม้นะจ๊ะ จากคนน้องไปค่ะ ก็เป็นช่อใหญ่ๆแบบนี้เลย เออ ก็ปลื้มอกปลื้มใจเนาะ ที่เรียกว่าได้มานะคะ แล้วก็งานนี้ค่ะทั้งคู่เนี่ยยังเรียกว่าถือโอกาสค่ะ ชวนพี่พี เอฟ ซี ค่ะ มาร่วมทำบุญด้วยกันนะที่เรียกว่ามูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยค่ะ กับงานที่ชื่อว่า ลีน่าหมิว Birthday Charity สองพันยี่สิบห้า จ้ะ ซึ่งเอาจริงๆ พอทั้งคู่ได้เจอกันก็ไม่แน่ใจว่าเขาเล่าเขาขิงหรือว่าเขาอวด เออ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขามีการโชว์ Happy Birthday กันตั้งแต่หกโมงแล้ว เออ นะคะ เพราะว่าเขาตื่นมาใส่บาตรจ้า กอดกันเลยเหรอ <laughs> นี่เป็นภาพนี้ค่ะ
อานี่
แล้ว
Happy birthday Happy birthday
เขาโทรกันตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วค่ะ
ใช่หกโมงเช้าเราก็โทรกันแล้วค่ะ
เพราะอะไรตื่นไปตักบาตรทั้งคู่
ใช่ เฮ้ยแต่มันเจ๋งมากเลยรู้ป่ะ
อะไรเหรอ
เฮ้ยยูไม่รู้สึกว่ามันเจ๋งหรอ
ที่
เราเกิดวันเดียวกันอ่ะ
เออ รู้มานานแล้วไง อย่า shot feel
อย่าช้อนพี่ได้ปะ
ไม่คือรู้สึกว่าวันเนี้ยปีนี้พิเศษเพราะว่ามีคนแบบ happy birthday แล้วเราก็ happy birthday เขากลับ มันไม่ค่อยมี moment นี้เกิดขึ้น
อ่ะแล้วเราไม่ได้ทำอย่างนี้ตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้า
แต่เราไม่ได้โทรไง เข้าใจไหมอันนี้มันเป็นการแบบโทรแต่ปกติมันก็แบบ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ใช่เหรอ
happy birthday อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจโอเคค่ะโอเค ก็ อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แบบมาร่วมเป็นผู้โชคดี หนึ่งร้อย คนที่มา Happy Birthday ร่วมกับลีน่าแล้วก็หมิวนะคะ ก็พวกเรามีความสุขสุดๆเลยวันนี้มันแบบมัน special ขึ้นไปอีก ที่มีทุกคนมาอยู่ด้วยวันนี้ทั้งหมิวโทเปียลาลิเนตฝูงผีเสื้อของลาลินา แล้วก็กัมเบอร์แบร์ทุกคนนะคะที่มา อยู่ด้วยกันตรงนี้
ก็เป็นปีวันเกิดที่เรียกว่ามีความพิเศษนะคะ เพราะว่านอกจากจะอยู่คู่กันแล้วเนาะยังมีพี่ เอฟ ซี ต่างๆนะคะ มาร่วมงานด้วยเนาะผู้โชคดีคือ หนึ่งร้อย คนเลย ภายในงานก็เต็มอิ่มค่ะ ไปด้วย รอยยิ้มอุ้ยเวลาน้องหมิวมองหน้าพี่แล้วแบบ ฉันชนะน่ะเออนะคะ ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความอบอุ่นมากๆเลย เมื่อสักครู่นี้น้องก็ได้มีการขอบคุณนะคะ ทุกทุกคนเลยจ้า และต่อมาค่ะพี่ลีน่าเนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง X นะคะ เพื่อขอบคุณทุกคนด้วยนะ น้องก็บอกว่าเนื่องในวันเกิด ยี่สิบหก ปีนี้เป็นอีกปีที่มีความสุขมากๆ ขอบคุณทุกคำอวยพร ทุกข้อความ ทุกคลิปที่ตัดต่อออกมาอย่างตั้งใจ ของขวัญทุกชิ้นที่ตั้งใจมอบให้หน้า ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ โตขึ้นอีกปีแล้วสัญญาว่าน่าจะรักและดูแลหัวใจของตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมอีก ขอให้ทุกคนได้รับความสุขกลับไปเช่นกันนะคะ รักนะนี่ครับผม ส่วนคนน้องค่ะก็ได้โพสต์ข้อความค่ะ น้องหมิวบอกว่าขอบคุณทุกคนสำหรับคำอวยพรวันเกิดในทุกช่องทางเลยนะคะ ทั้งทีมหน้างานและในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆของหมิว กิจกรรมทำบุญในวันเกิดหมิวทำให้หมิวมีความสุขมากๆเลย ได้เห็นหมิวโทเปียลาลีเนตแล้วก็กัมเพอร์แบร์ค่ะ ในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน น่ารักสุดๆเลย มาช่วยเลี้ยงเด็กๆนะคะ แล้วก็มีการเรียกว่าแบ่งปันความสุขแบบนี้ เป็นวันเกิดที่ใจฟูที่สุดเลย ถ้ามีโอกาสไว้มาทำกิจกรรมแบบนี้กันอีกนะคะ เออได้เห็นภาพแล้วก็รู้สึกมีความสุขไปกับน้องๆจริงๆ ก็เรียกว่าทั้งอิ่มบุญ
ครับ
อิ่มใจ อิ่มท้อง <laughs> อิ่มไหมต้องลองถามน้องๆดูนะคะทุกคนค่ะอ่ะทางดาราเดลี่ค่ะ ก็เรียกว่าขออวยพรให้น้องอีกสักครั้งหนึ่ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้น้องได้มาเยือนรายการของพวกเราไปแล้วเนาะก็ได้รับเค้กที่แบบว่าน่ารักน่ารักไปเหลืออีกหนึ่งสิ่งที่ยังไม่ได้ให้น้องคือไข่ไข่เต่า เดี๋ยวพวกพี่ๆจะไปตามหามาให้ และจะส่งถึงมือให้ได้เนาะเพราะว่าวันนั้นเอ็นดูน้องมากพอบอกไข่เต่าหมดหน้าน้องคือแบบ น้องเศร้ามากจริงๆเนาะอันนี้ขอให้น้องๆมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆ อยู่คู่กันไปแบบนี้ตลอดกาลและนานเทินครับผมเนาะเนาะเนาะที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เพราะว่าทำงานกันตอนนี้ก็เรียกว่าหนักหน่วง
จริง
เยอะเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้ทุกๆปีเป็นปีที่ดีของน้องละกันค่ะ
Okay.